ทศ หลายคนจริงๆนะครับคงเห็นแล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในความต้องการของผู้คนแล้วก็แนวโน้มที่ผู้คนจะมีความต้องการเนี่ย เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษเป็นภัยกับสุขภาพของผู้คนเนี่ยมันรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน นั่นหมายความว่ายังไงครับนั่นหมายความว่านี่น่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ดีมาก ที่ทำให้คนที่ เลือกที่จะเป็นผู้ที่ร่วมกับเราแนะนำ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปสู่ ครอบครัวต่างๆทั่วโลกเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างรายได้จากผลตอบแทนของการแนะนำผลิตภัณฑ์เรามากขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญก่อนที่คุณจะเลือกทำธุรกิจเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจเครือข่าย เราคงจะต้องมานั่งพิจารณาประเด็นหนึ่งก่อนครับประเด็นเดียวผมขอพูดถึงประเด็นนี้ประเด็นเดียวคือเรื่องของแผนการจ่ายผลตอบแทน แผนการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยหลายๆบริษัทก็คงจะสัญญาว่าให้ผลตอบแทนกับท่านได้อย่าง สูงใช่ไหมครับหลายบริษัทก็สัญญาว่าจ่ายผลตอบแทนให้ท่านเร็ว แต่ผมว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ดีที่สุดมันจะต้องเป็นแผนที่สมดุลครับ ต้องจ่ายทั้งเร็วและจ่ายสูงด้วย หลายๆบริษัทที่เราเห็นกันเนี่ย มีการจ่ายผลตอบแทนให้รวดเร็ว ดูอย่างเส้นสีฟ้าตรงกลางนะครับเริ่มต้นเข้าไปสู่ธุรกิจปั๊บ เราก็จะมี ผลตอบแทนที่ค่อนข้างเร็วเลยนะครับโทษทีครับที่ค่อนข้างเร็วเลยหมายความว่าเราเริ่มมีรายได้ตั้งแต่วันแรกๆสัปดาห์แรกๆเดือนแรกๆเลย แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นในองค์กรขยายองค์กรใหญ่ขึ้นมีคนในองค์กรมากขึ้นมีปริมาณธุรกิจมากขึ้นการตอบแทนอัตราการเพิ่มขึ้นของผลตอบแทนไม่ได้สูง อย่างที่เราต้องการสังเกตได้นะครับว่ามันก็จะไปไม่ได้สูงกว่าตอนเริ่มต้นเท่าไหร่นักหรือบางบริษัทขายผลตอบแทนที่จุดสูงสุดหรือเมื่อคุณประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะได้บ้านได้รถได้เงินได้ทอง นะครับได้รถสปอร์ตหรูได้คฤหาสน์หลังใหญ่ แต่มันยากเหลือเกินในการที่จะเริ่มต้นเพราะในตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ย นะครับหลายๆคนคงจำได้นะครับเวลาที่เราเริ่มต้นธุรกิจ สิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดคือได้กำไรคืนมาบ้าง ได้ต้นทุนคืนมาบ้างนะครับแต่บ่อยครั้งที่แผนการจ่ายผลตอบแทนไปจ่ายให้ผู้ที่ประสบความสำเร็จในระดับที่สูง โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงการจ่ายให้คนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆคนจำนวนมากมากก็เลยออกไปจากธุรกิจก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่มันมีความเป็นไปได้ในทุกธุรกิจนะครับมันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แต่ คนจำนวนมากทนไม่ไหว 4Life ก็เลย พัฒนาแผนการจ่ายผลตอบแทนอย่างที่เส้นสีเหลืองเนี่ยให้จ่ายผู้ที่เริ่มต้น ได้สูงได้เร็วได้ง่ายนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการ คงอยู่ในธุรกิจ เพราะว่าเมื่อเริ่มต้นธุรกิจแล้วมีผลลัพธ์ง่ายเร็ว นะครับ แล้วก็เมื่อองค์กรเติบโตขึ้น การจ่ายผลตอบแทนก็สูงขึ้น แล้วก็สูงขึ้นจนแข่งขันได้ทัดเทียมกับบริษัทที่จ่ายผลตอบแทนสูงๆเมื่อประสบความสำเร็จ นั่นหมายความว่าโดยสรุปแล้ว 4Life เนี่ยเราคำนึงถึงการจ่ายผลตอบแทนที่ง่าย ผลตอบแทนที่รวดเร็ว ผลตอบแทนที่จ่ายจริง ผลตอบแทนที่จ่ายสูง นะครับ แล้วก็จ่ายบ่อยนะครับ เดือนหนึ่งเราจ่ายถึง 4 ครั้ง อันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีรายได้จาก 4Life ยังไงบ้าง 6 ช่องทางนะครับ อย่างน้อย 6 ช่องทางตั้งแต่ระดับผู้นำขึ้นไป ช่องทางที่ 1 ก็คือกำไรจากการขายปลีก 20-38% นะครับ ถ้ารวมโปรโมชั่นก็อาจจะมากกว่านั้น ไม่เลว นะครับ ช่องทางที่ 2 25%จากผลตอบแทนจากการซื้อของลูกค้า 2 ช่องทางนี้เป็นเพียง 2 ช่องทางสำหรับคนที่อาจจะไม่ต้องการสร้างเครือข่ายครับ ซื้อสินค้ามาแล้วก็มาขาย นะครับแล้วก็แนะนำผู้อื่นไปแล้วก็ให้เขาซื้อ แล้วเราก็ได้ผลตอบแทนที่บริษัทตีคืนให้2ตัวอย่างนี้ก็ประมาณ 45% แล้วใช่ไหมครับ 45-50% ละ เข้ามาดูนี่กันนะครับ เวลาเราสร้างองค์กร นะครับ เรามาดูข้อ 3 ก่อน ข้อ 3 กับข้อเอาข้อ 4 ก่อนแล้วกันนะครับ ข้อ 4 PLPP Personal Life Point Payout อันนี้ก็เหมือนกับว่ายิ่งเราซื้อของมามากเพื่อไปจำหน่ายปลีกให้กับผู้อื่น เราก็ยิ่งได้ส่วนลดส่วนเกินที่จาก100แต้มที่เราจะต้องรักษาคุณสมบัติเนี่ยบริษัทจ่ายคืนให้เรา 25% นะครับ ข้อ 3 Rapid Reward ครับ ในการแนะนำคนใหม่บริษัทจะตอบแทนให้ 25%ของยอดซื้อแรกของ คนใหม่ที่เราแนะนำ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทุกคนซื้อยอดขั้นต่ำรักษาคุณสมบัติที่100 LP เนี่ย ในเดือนหนึ่งเรามี 1 คน เราแนะนำ1คนเราได้ 25% LP ละ 37% ก็ 925 บาท นะครับ รายได้จาก ช่องทางที่ 5 รายได้จาก Power Pool Bonus ครับ รายได้นี้มันมาจากการที่เรา ตอบแทนกับคนที่ ตั้งใจ สร้างและขยายองค์กร นะครับ รายได้นี้เนี่ยเราแบ่งมาจากไหนครับ เราแบ่งมาจากยอดจำหน่ายทั่วโลก 2% ยอดจำหน่ายทั่วโลก 2% จากยอดจำหน่ายทั่วโลก นี่ถือว่าเป็นการจ่ายเร็วนะครับ ยอดจากทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่ในบริษัทอื่นๆเนี่ยจะสำรองเอาไว้จ่ายให้ผู้ที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงหรือในระดับสูงสุดเท่านั้น แต่ที่ 4Life เนี่ยเราเอายอดก้อนนี้ซึ่งถือว่าไม่น้อยนะครับมาจ่ายให้ผู้ที่สามารถทำคุณสมบัติได้ อีก 1% จากยอดนี้นะครับนอกเหนือจาก 2%นี้แล้ว ก็ยังมีการจัดให้ทำเป็น Great Escape ที่ จะ มอบโอกาสในการที่เราได้ไปท่องเที่ยวในแต่ละปีนะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ โดย 4Life ออกให้ แต่ละรางวัลนี้มอบให้รหัสละ 2 ที่นั่งนะครับ เพราะว่าเราถือว่าธุรกิจนี้คุณเข้ามาทำไม่ได้ทำคนเดียวแต่คุณและคนที่คุณรักด้วย เอากลับมาที่ Power Pool Bonus อย่างน้อยคุณเพียงต้องการ แนะนำคนใหม่เดือนละ 3 คนที่มียอด ซื้อขั้นต่ำคนละ 100 แต้มนะครับในตัวอย่างจะเห็นว่า 100 100 400 นะครับในเดือนที่ 2 เราก็แค่ติดตามผลให้เขาซื้อซ้ำนะครับให้เขาซื้อซ้ำ โดยมียอดขั้นต่ำ100 ก็คือ 100 100 100 เห็นไหมครับบริษัทจะจ่ายให้ 2% จากยอดขายทั่วโลกปัจจุบันเฉลี่ยตกมาแล้วก็ทุกๆ100 LP ที่คนใหม่ที่คุณแนะนำซื้อนี่คุณก็จะได้ 1,200 บาท นะครับ จากตัวอย่างนี้ในเดือนที่ 1 คุณมียอดซื้อของคนใหม่ 3 คนรวมกัน 600 LP นั่นคือคุณได้ 7,200 บาท โอเคไหมครับอันนี้ถือว่าไม่น้อยทีเดียวนะครับ2เดือนนี้คุณได้เกือบหมื่นละเกือบหมื่นละ นะครับอันที่ 6 ครับ Generation Bonus เรามาดูภาพใหญ่กัน Generation Bonus นี่เป็นการ มอบรายได้ตอบแทนในการที่คุณบริหารองค์กรให้มันเติบโตนะครับมันเป็นรายได้ที่ตอบแทนให้ผู้บริหารนี่คือรายได้ส่วนที่ จะทำให้คุณเกษียณจากธุรกิจได้นะครับไม่ว่าตำแหน่งใดใน 4Life นะครับที่สำคัญที่สุดมันยุติธรรมตรงที่ว่า ตำแหน่งเริ่มต้น หรือตำแหน่งสูงสุดแต่ละท่านก็รักษายอดรักษาคุณสมบัติเพียง100 LP เท่านั้น นะครับ ข้อ 2 ครับมันง่ายตรงไหนครับดูนี้นะครับตำแหน่ง Leader ทางซ้ายสุดนี่ ถึงแม้เมื่อคุณมีตำแหน่ง Leader ในเมื่อคุณสมัครเป็น Leader for Life เนี่ยคุณเข้ามาคุณก็จะได้สิทธิ์รับผลตอบแทนในตำแหน่ง Leader เลยนั่นคือหมายความว่า ถึงแม้คุณจะมีเพียงสายงานเดียว คุณก็ยังสามารถรับผลตอบแทน Generation Bonus ลึก 3 ชั้น ที่ 2% 25% และ 5% ลึก 3 ชั้นรวมกัน 32% ผมคิดว่าการจ่ายผลตอบแทนเงื่อนไขนี้นี่เหนือกว่าหลายๆบริษัทนะครับหลายๆบริษัทจะต้องสร้าง2สายงาน3สายงานเพื่อให้มันเกิด balance ให้เกิดสมดุลแต่ของเรามีเพียงสายงานเดียวรักษายอด100 LP นะครับถ้าคุณมีคนลงไปลึกถึง3ชั้นแม้จะอยู่ในสายงานเดียวคุณได้ผลตอบแทน 2% 25% 5% รวม 32% ดีไหมครับ